UPBEAT English with Khrumod.
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵。我也穿你的外套，闻你身上的味道，想要变成你的猫，赖在你怀里睡觉。
นั่นแน่เจ้าแมวขโมยจับตัวได้แล้ว
每天都贪恋着你的好。
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมดมีสำนวนไทยสนุกๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ คราวนี้มารู้จักคำว่าแมวขโมยกันบ้างค่ะ
一起喵喵喵喵喵，我也穿你的外套，闻你身上的味道，想要变。
คำว่าแมวขโมยเนี่ยค่ะ มักจะใช้กับคนที่แอบไปขโมยหรือว่าไปแย่งของรักของใครมาใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้คำว่าขโมยหรือว่าแย่งของรักคนรักของใคร เราสามารถใช้คำว่า steal ได้ค่ะ S T E A L แต่งประโยคได้ว่า because he was too busy doing his work someone stole his girlfriend เพราะว่าเขามัวแต่ทำงานยุ่งมากเกินไป ก็เลยมีคนมาแย่งคนรักของเขาไปกลายเป็นแมวขโมยซะเลยค่ะ
Now or never, stay with me forever. Tell me that we never ever part. Bodies up betray the
ภาษาอังกฤษก็มีคำว่าแมวขโมยเหมือนกันนะคะ แปลตรงตัวเลยล่ะค่ะว่า cat burglar B U R G L A R เราไม่อ่านว่า burglar นะคะ อ่านว่า burglar แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่ได้หมายความแบบนั้น เขาจะหมายความถึงคนที่แอบเข้าไปในบ้านคนอื่นแล้วก็ไปขโมยของออกมาค่ะ แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีแค่แมวขโมยนะคะ ตอนนี้มีลิงขโมยด้วยค่ะ
เรียบร้อย <coughs> โอ้โอ้โอ้คนละสองลูกสามลูก หมดหมดพอดี คนละสองลูกสามลูก
พลาดท่าเสียทีโดนลิงขโมยมะม่วงไปหมดตะกร้าเลยค่ะ คำว่าพลาดท่าเสียที หรือว่าเป็นคนพลาดท่าเสียทีเนี่ยเราใช้คำว่า screw up S C R E W U P เป็นได้ทั้ง verb และ noun นะคะ แต่งประโยคได้ว่า He's a screw up. The monkey stole all the mangoes in his basket.
หมดลังซะมั้ง หมดลังซะมั้ง
จริงๆ แล้วเนี่ยสัตว์พวกนี้เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าขโมยคืออะไร เขาก็หาอาหารไปตามสัญชาตญาณนี่แหละค่ะ คำว่าสัญชาตญาณใช้คำว่า instinct I N S T I N C T แต่งประโยคได้ว่า animals use their instincts in hunting for food ก็คือว่าสัตว์ใช้สัญชาตญาณของมันในการหาอาหารค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
UPBEAT English with Khrumod.